สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันใหม่นะครับกับที่นี่นะครับสวนผู้พันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรามาดู วงตะข่ายที่เราหมักปุ๋ยไว้นะครับ จากรอบที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไป สองอาทิตย์นะครับ ตอนนี้สองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ไปครับ ครับและนี่คือ ปุ๋ยหมักของเรานะครับ จากรอบที่แล้ว สองอาทิตย์ได้แล้วครับ ตอนนี้ ใบไม้เริ่มมีการยุบตัวลงแล้วนะครับ ก็ยุบลง ไปประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ ใบไม้เพิ่มเติม นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราพอใจที่ ความสูงเท่าไหร่แล้ว เราก็จะหยุดใส่ใบไม้เพิ่มไปนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ครั้งสุดท้ายของใบไม้ที่เราใส่เพิ่มไปนะครับ นับหนึ่งวันนั้นนะครับ แล้วก็นับถอยหลังไปสองเดือนนะครับ ปุ๋ยเราก็จะใช้ได้เลยนะครับ กองนี้ก็เหมือนกันครับ แต่กองนี้น่าจะยุบเยอะกว่านะฮะ มาครับเพื่อนๆ เราไปเอา ใบไม้มาใส่กันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ใบไม้ที่เราเคยเตรียมไว้ยังยังเหลืออยู่นะฮะ กองนี้นะฮะ แล้วก็ใบไผ่กองนั้นนะครับ กองนี้จะเป็น ใบ ใบไผ่นะครับ ผมก็จะเอาใบไผ่มาใส่ รอบนี้ใส่ให้หนาๆไปเลยนะครับ เพราะว่า รอบนี้จะเป็น พอเวลาผมใส่ ไปแล้ววันนี้ ผมจะไม่ใส่เพิ่มแล้ว มา เรามาทำกันอีกวงหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกวงหนึ่ง อันนี้เป็นใบไม้ทั่วไปนะครับ นี่ก็คือใบไม้ที่เรากองไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เขาเริ่มมีการย่อยสลายแล้วนะครับ ใบไม้ทั่วไปบวกกับใบจามจุรีนะครับ กองนี้ เดี๋ยวใส่อีกหน่อยครับ โอเค นี่ก็เป็น ใบไผ่ นะครับที่ผมเอามา เสริมไว้นะครับก็คือรอบนี้ก็คือจบแล้วผมจะไม่เอามา ใส่เพิ่มแล้ว ก็นับจากวันนี้ไปอีกสองเดือนนะครับก็เขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับ เดี๋ยวก็ทุก ทุกสัปดาห์นะครับผมก็จะทำการ เอา เอาไม้มาเจาะให้เป็นรูฮะให้ทะลุไปถึงดินข้างล่างเลยนะครับแล้วก็เอาสายยาง อัดน้ำใส่นะครับเอาพอให้ชุ่มๆพอนะครับทำอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เราเห็นภาพที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับ ใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นดินกลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนั้นขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ